เหลือไม่เยอะแล้วล่ะ เอาเฮ้ย ยังไง ยังไง หล่นแล้วดิ หล่นแล้วดิ อ้าว หัวกระจุยดิเออ ไปยืนท่า สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะ วันนี้พบกับผมช่อง N สาม TV กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราก็จะมาเก็บแต้มจานดำเหมือนเดิมนะ ก็ไปแบบโซโล่ ก็ช่วงนี้ห่างหายไป สามสี่ วันครับ ก็ไม่สบายนิดหน่อย ยังไงก็ขอฝากด้วยนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผม ก็ขอฝากด้วยครับ แล้วก็ไปเจอกันในเกมได้เลยลงมาถึงก็ได้ปืนเลยนะ แต่ก็ไม่มีใครสักคนนะ เงียบกิ๊บ บอกเป็น เอ เค แล้วกัน สไตล์เรามันต้อง เอ เค อย่างเดียวไม่มีไอ้วอลให้เก็บเลยนะ เอาเฮ้ย เดี๋ยว เอาหัวไปเม็ดนึง ยังไง เรียบร้อยนะ ไม่มายิงเป็นบอทเลยอุ้ย เจ็บเจ็บ ส่วนไปนะ ส่วนนะ เออ ขอส่วนนะ ทำทรงอย่างเงี้ย พอดีเกาะผมขั้นสามอะ เออ ก็ไม่แตกง่ายๆ แม่งเล่นยังกับบอทเลยเฮ้ย ก็โหมดจานดับนะเพื่อนๆ แล้วผมก็แรงแดงแล้ว เดี๋ยวก็จะหาว่าเล่นกับบอทอีก โอ้โหไม่มีไอ้วงไอ้วออะไรเลย มีวินมานะ นู่นนะเหมือนจะจอดอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 เดี๋ยวดีพี่อืม มันนั่งทำอะไรของมันนะ เรียบร้อยนะเอ้า
Triple kill.
ยังไงนี่ผมเล่นกับบอทปะเนี่ย ไม่หรอกมั้ง ดูข้อของมันแต่ละคน เดี๋ยวชาวบ้านชาวช่องเขาก็หาว่าเล่นกับบอท มีตัวนะข้างล่างมีตัวนะ ไอ้นั่นไม่บอทแล้วนะเห็นว่ามันโดดกับลังด้วย ไม่แตกอีก อ้อมหน่อยอ้อมหน่อย ไหลเล่าโอ้ยิงไม่ตายเฮ้ย เลือดมันกี่พันวะเนี่ย อือหื
Quadra kill.
อ แม่งเลือดโคตรเยอะ ไอ้บ้า ยิงยิงแล้วยิงอีก เกมนี้ผมเอาอยู่นะเกมนี้ผมเอาอยู่ จัดลูกสองถือว่าโกงช่วงนี้ก็แล้วกัน ช่วงนี้มันปรับมาลูกสองนี่ก็คือโกงเลยนะ ก็ถ้าอยากไต่แรงก็ลองเอาไป จับเล่นดูได้เพื่อเออ จะตึง เหมือนจะไม่มีคนแล้วนะคนน่าจะอยู่ข้างบนกันละ วงบีบขึ้นไปข้างบนละ เกมนี้เราก็ต้องคว้าแชมป์ให้ได้นะเพราะว่าคนลดไวมาก เพื่อนๆอาจจะเห็นในคลิปว่าเออ ผมเล่นบางทีก็ ไม่ได้แชมป์หรอกแต่ผมก็ลง เป็นความว่าอยากลงครับ บางทีมัน แบบเหมาะเออคลิปเหมาะอะไรเงี้ย บวกกันมันๆไม่เป็นต้องแชมป์อย่างเดียวนะเพื่อที่จะลงนะ เราคนเราไม่ได้เก่งตลอดอะ เก่งแค่ไหนก็ก็ตายได้มันแค่เกมนะ เน้นเอาสนุกดีกว่า ดันแต้มก็เล่นขำๆครับ ก็เหมือนเราเล่นแบบฝึกฝีมือ ไม่จำเป็นต้อง ไปตึงไปเครียดอะไรกับมันละ เต็มที่เราก็แดง แค่นั้นแหละ ไม่ต้องไปสู้กับเขาแล้ว แต้มสูงก็อดหลับอดนอนอีกต้องมาคอยนั่งปั้นอีก อ๋อมีตัวมาไปนะมา มาล่อคล้องไปนะ ไม่รู้มันวิ่งไปไหนแล้ว นั่นแน่มีคนมีคนมีคนขับรถ ผมเห็นอยู่นะ บอกได้คำเดียวว่าอ้าวไปตั้งไอ้วออะไรทางนั้นนะวะเธอ ผมยิงอยู่นี่ ไม่เก่งเท่าไหร่แล้วครับแต่ผมปากดีแค่นั้นเอง โอ้มันมีตะข้อด้วยปืนตะข้อเข้ามาเกมนี้ด้วย เราก็คิวไปห้าแล้วนะ คนก็ เหลือไม่เยอะแล้วล่ะ เอาเฮ้ยยังไงยังไง หล่นแล้วดิหล่นแล้วดิ อ้าวหัวกระจุยเออ ไปยืนท่านั้นนะ อืม มับหัวเขาให้ เป็นกองไปดิเราก็หกคิวแล้วนะ ช่วงนี้ top form นะมือขึ้นมือขึ้น หลังจากที่ตายห้ามาเยอะ แต่ไอ้วอเราก็มีน้อยมากเลยนะครับ ไม่ค่อยมีไอ้วอเท่าไหร่ คนก็ยังเหลือเยอะอยู่นะ วงก็แคบแล้วด้วย เน้นวิ่งรอบๆ วิ่งขอบขอบวงจะดีกว่า ก็ขอฝากด้วยนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะ ซื้อชิปอีกสักอัน เปิดโดนหน่อยแล้วกัน เผื่อมีคนแอบอยู่แถวนี้ ผมว่าคนส่วนมากก็ลงไปเล่นข้างล่างกันนะ อันนั้นน่าจะลงไปเล่นข้างล่างกันเยอะ เพราะส่วนใหญ่วงมันชอบบีบลงไปข้างล่าง นู่นขึ้นไปบนคงบนเข้าอะไรไปนู่นนะ เราก็อ้อมขึ้นเขามั่งแล้วกัน คนเหลือหกแล้วนะ ขอแอบแป๊บแล้วกัน ตอนนี้มันอุบกันนิ่งเลยนะ เอาเหลือสามคนละ โอ้โห เหลือสองแล้วครับ มันคิวคนเดียวเลยไอ้ตัวตัวเมื่อกี้ อุ้ยเปิดหัวนะ วิ่งวิ่งถึงกับวิ่งช่วงนี้ อุบก่อนละกัน ข้างบนมีตัว อ้าว ข้างบน ข้างบนยิงข้างล่างแตกไปแล้ว ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนนะ แต่วงมันบีบมา ยังไงมันก็ต้องลง ยังไงก็ต้องลง เกมนี้เราก็ต้องจัดแชมป์ซะหน่อยนะ damage เข้าเต็มหัวนะ แต่มันไม่ยอมแตก เกินไปหรือเปล่าวะ เอา กลับว่ามันยิงผมแตกนะ เออ แต่ยังไงก็แต้มก็บวกนะ ก็ผมก็จะลงนะคลิปเนี้ย ก็เน้นยิงมันไว้ก่อน ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วย ขอบคุณมากครับ